And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่น158 Full Color สโมสรตอนนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง Full Color บาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันเลยนะครับ คุณปอนนะครับแชมป์10 สมัยครับนี่ก็เข้ามารอบรองชนะเลิศอีกแล้วนะครับ มีหลายท่านติดตามผลงานอยู่นะครับ พบกับคุณน็อตก็เพิ่งจะได้แชมป์ล่าสุดซีซั่น157 นี่ 158 มารอบรองอีกแล้วครับใครจะเข้าไปชิงไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมปอนด์ ธนากร ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตฝากเชียร์ด้วยครับ
แชมป์10 สมัยของคุณปอเนี่ยได้มาจากการลงเล่น 24 ครั้ง 24 ซีซั่นเท่านั้นเองนะครับผมส่วนคุณน็อตลงแข่งมา 33 ซีซั่นได้แชมป์ไป 5 ซีซั่นรองแชมป์1แต่ว่าประสบการณ์โชกโชนเหมือนกันนะครับ มาดู line up นะครับบาเยิร์นมิวนิกของคุณปอน 4-1-3-2 ครับ quick counter ประตูเป็นยานซอมเมอร์ คู่เซนเตอร์ดาโยอุปาเมกาโนกับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสแบ็กขวาแบงจาเมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับโลธามาติอุสครับปีกด้านซ้ายปีกต่ำซาดิโอมาเน่ด้านขวาเจ้าแคนเซโลครับตัวรุกนะครับโทมัสมุลเลอร์คู่หน้าใช้เป็นมาทิสเตลครับยืนคู่กับคาวไฮลูมินิเก้นะครับผม Full Color นะสามารถใช้นักเตะในอดีตปนกับนักเตะชุดปัจจุบันได้นะครับส่วนบาเยิร์นของคุณน็อตนะครับ quick counter เหมือนกัน 4-1-4-1 ครับประตูเป็นยานซัมเมอร์คู่เซนเตอร์มัตไทเดลิกกับดายุอุปาเมกาโนครับแบ็กซ้ายดาวิดอาราบาแบ็กขวาเบนจามินปาวาครับมิดฟิลด์ตัวรับโลธามัตเทอุสมีนักเตะเหมือนกันหลายคนแต่ว่าต่างเวอร์ชั่นกันนะครับตัวรุกเนี่ยใช้เป็นโทมัสมุลเลอร์ยืนคู่กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มายืนเป็นกลางรุกนะครับส่วนปีกด้านซ้ายซาโดมาเน่ด้านขวาเป็นเจ้าแกนเซโลหน้าเป้าเป็นคาวไฮลูมินิเก้เหมือนกันนะครับผมแผนต่างกันนะครับแต่มีนักเตะหลายคนเหมือนกันแต่ต่างเวอร์ชั่นกันนะครับนักเตะยืนต่างกัน quick counter เหมือนกัน Full Color บาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันนะครับแชมป์เก่าเหมือนกันแชมป์เยอะมาเหมือนกันประสบการณ์เหมือนกันเอาละครับมาชมเกมครับเกมเริ่มนะฮะคุณปอนเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อแดงขีบขาวเสื้อขาวขีบแดงนะครับโมเดลทีมเหย้าของบาเยิร์นนะครับส่วนคุณน็อตก็เป็นโมเดลทีมเยือนนะครับเป็นโมเดลชุดสีเข้มนะครับตัดบอลมาได้แล้วครับคันเซโลให้ไปข้างในครับลูมินิเก้เบิ้ลมาอีกทีนึงเลวานดอฟสกี้ เลวานของคุณน็อตเนี่ยยืนเป็นกลางรุกนะครับผมเลวานก็ยืนกลางรุกได้นะครับร่างการเขียวนี่ตัน 99 นะครับที่คุณน็อตใช้นะครับมาเน่ไหลมามาที่แตลเบิ้ลมาลูมินิเก้ยิงไปเอาความไปหนึ่งครับ มีตัวทุ่มเทหนึ่งอะเสียงผมอาจจะไม่ได้ 100% นะครับผมก็ยังเป็นไข้ยังเป็นหวัดอยู่นะครับอาจจะแหกปากแหกคอมากไม่ได้ขออภัยนะครับมาเน่มาได้สวยครับโฉบสวยโอเลวานไปแล้วครับมาเน่มาเน่ไม่จ่ายให้ตรงนี้ยิงเอาเข้าไปเลย1-0ครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โอ้โหกำลังจะบอกเลยว่าไม่จ่ายช็อตแรกนะครับวิ่งถลำไปแล้วรอจังหวะเลวานย้อนมานิดนึงนะครับโยกสวยฮะ ตั้งแต่ครึ่งสนามมาตรงนี้นะครับจี้เข้าใส่แล้วเลวานถลำนิดนึงโอ้โหเลวานหาตำแหน่งดีมากครับคือถลำไปแล้วเนี่ยอยู่ในลายล้ำหน้านะแล้วอยู่ในวิถีที่กองหลังของคุณปอนเนี่ยจะสกัดได้ก็เลยถอยรับมาล่ำบอลนะครับแล้วก็ยิงเนียนจริงๆครับเอาละครับ 1-0 ครับ คุณปอนโดนนำก่อนฮะ จะเล่นยังไงจะแก้เกมยังไงหมุนวนมาตอกมามุลเลอร์ double touch จะ double touch จับบอลแล้วยิงนะไม่ได้ครับติดมาเทอุสโรบิดัฟสกี้ครับตวัดไปข้างหน้าเลวานออกมาทางซ้ายครับมาเน่มาโดนกับปาวาฝั่งนี้นะครับเบิร์นฉลับเข่าทางครับคาเซโลย้อนมามาเทอุสออกมาที่อาราบาโอ้ยชิงจังหวะได้ก่อนครับคานเซโลฝั่งของคุณปอนครับออกไปทางด้านซ้ายบ้างครับมาเน่ฝั่งนู้นก็มีมาเน่กับคานเซโลสองฝั่งเหมือนกันเลยนะครับปีกซ้ายปีกขวา มุลเลอร์ก็มีเหมือนกันครับมาลูมินิเก้ก็หน้าเป้าเหมือนกันตวัดไปมาที่สเตลย้อนมามุลเลอร์ ไม่เข้ากรอบครับ ผมไม่กล้าแหกปากเยอะเกินไป <laughs> ไม่กล้าใช้เสียงเยอะเกินไปอะ นี่ยิงลอดขามาด้วยนะครับโอ้โหยานซอมเมอร์ก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าต่างเวอร์ชั่นกันนะ มีนักเตะหลายคนที่ใช้เหมือนกันนะครับแต่ต่างเวอร์ชั่นกัน ได้เปรียบไปก่อนนะครับคุณน็อตก็เพิ่งจะได้แชมป์ซีซั่น157 ไปหมาดๆนะครับนี่ซีซั่นต่อมา158 ก็เข้ามารอบรองอีกแล้วนะครับแต่จะเข้าไปชิงลุ้นแชมป์เพิ่มหรือเปล่านี่ต้องผ่านคุณปอนให้ได้ก่อนนะครับเปิดเข้ามาครับ เคลียร์ออกมาได้ครับแล้วบอล2มีเก็บได้ป่ะครับบอลเข้าทางคุณน็อตครับเบิร์นไปยังขโมยได้ครับทูเซโอ้เหลี่ยมไม่ดีทรงตัวไม่ดีแต่ดีที่ยังเข้าทางได้บุกต่อครับ คุณปอนนี่สังเกตเวลาถ้า โดนนำก่อนนี่คืออาจจะเน้นเกินไปจริงจังเกินไปศิลปะอาจจะลดลงนิดนึงนะครับ <laughs> จะแก้เกมได้หรือเปล่าแต่เวลายังมีอีกเยอะครับตอนนี้บอลเป็นของคุณน็อตครับไหลไปติดเดวิสต้องหุบมาช่วยครับปาวาเบิ้ลมาต้องรีบเบิ้ลครับมีตัวกดดันอยู่จ่ายไปก็ติดมาเทอุสฝั่งนี้เลวานดอฟสกี้ มุลเลอร์ขวามีคันเซโลขออยู่ครับยังไม่ให้ครับมุลเลอร์ให้ไปที่คันเซโลหมุนมา ลึกเลยลึกเลยมาเทอุสโอ้จ่ายแม่นแม่น stunning ยัดไปแล้วจะเบิ้ลต่ออีกทีนึงให้ลูมินิเก้ก็ไม่ได้นะครับคุณปอนจะใช้จังหวะ counter attack ครับมาคันเซโลฝั่งนี้มามุลเลอร์ไปลูมินิเก้เบิ้ลจังหวะเดียวแตวให้แตวแต่แตวแตวแตวมาแล้วจับแล้วต้มลูกนี้ <laughs> ยังติดเซฟของ ยานซัมเมอร์ครับมี stunning ติด dipping shot นิดนึงด้วยนะครับดูไหม ตุ๊บตุ้มนี่บอลมันมุดมุดนะครับรับยากนะครับแต่ซัมเมอร์ยังไม่พลาดครับ นี่สะใจเลยฮะ รับยากจริงนะลูกนี้ลูกแบบเนี้ยบอลมุดพื้นอย่างนี้นะครับในภาคที่แล้วรับโคตรยากครับ เป็นลูกเตะมุมของคุณปอนะเป็นลูกเตะมุมครั้งแรกนะฮะ เซตค่าตั้งค่าให้ดีครับ บาเยิร์นเนี่ยสายล่างก็จะมีบาเยิร์นนะบาเยิร์นเจอกับแมนยูนะครับที่แน่นอนนี่คือซีซั่นนี้บาเยิร์นเข้าไปชิงชนะเลิศแน่นอน1ทีมนะครับจะเป็นบาเยิร์นของคุณปอนหรือของคุณน็อตเนี่ยแหละครับแล้วสายล่างนี่ก็จะเป็นบาเยิร์นกับแมนยูนะครับเราอยากจะเห็นบาเยิร์นชิงกับบาเยิร์นหรือบาเยิร์นชิงกับแมนยูนะเดี๋ยวดูคู่หน้านะครับ มาดูคู่นี้ก่อนนะครับบาเยิร์นของใครจะเข้าไปชิงนะครับ30 นาทีแล้วครับ เปลี่ยนตัวเตะมุมเรียบร้อยใช้สูตรอะไรครับเดวิสปาดเข้าไปชกออกมาก่อนครับไม่ได้ชกครับตบมาตบหน้าเน็ตมาครับซัมเมอร์บอลยังเป็นของคุณปอนได้แต่งนะครับยังขึงเกมอยู่ตอนนี้ บิวอัพเกมไปเรื่อยๆครับถ่ายไม่ได้ก็ย้อนมาเซตใหม่อ้าวโดนขโมยฮะโดนขโมยขโมยคืนมาได้ครับมาติอุสยัดมามาที่แตลเบิร์นที่ลูเมนิเก้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเผลอใช้เสียง โอ้ย โอ้ยเสียงยังไม่ค่อยมีครับทุกคนขออภัย อดใจไม่ไหวครับว่าจะต้องมาทำคลิป BCL นะครับเพราะว่ามันก็มารอบสำคัญแล้วนะครับจริงๆว่าจะมา บรรยายใช้เสียงพากย์แบบเบาๆนะแต่มันก็ห้ามไม่อยู่จริงฮะจังหวะที่มันตื่นเต้นแบบนี้นะครับ ขออภัยครับขออภัยมา ดูกันต่อครับตอนนี้เกมกลับมาเท่ากันที่1-1นะครับ บอลกลับคืนสู่เกมได้ครับ แล้วรูปเกมที่ผ่านมาจังหวะ 15-20 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยคุณปอนก็ครองบอลได้เหนือกว่านะครับ เราจะยังเหนือกว่าอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าหลังจากที่เกมกลับมาเท่ากันแล้วนะครับ ส่วนคุณน็อต จะยอมให้คุณปอนครองบอลได้มากกว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าครับลูมินิเก้คานเซโล ให้ข้างในครับเลวานดอฟสกี้ ไม่ถึงฮะ และเป็นเลวานยืนเหมือนจะยังเป็นกลางรุกอยู่นะครับหรือเปลี่ยนแผนไปแล้วเดี๋ยวต้องดูตอนหยุดเกมนะครับมาที่สเตล มาเน่ วันทูครับเบิ้ลไปทีนึงอุปาเมกาโนยังดักได้ครับเอาคืนไม่ได้เข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายครับจ่ายไม่ดีครับปาวาเข้าทางมุลเลอร์ออกไปทางซ้ายครับมาเน่ได้เปิดนะครับคุณปอนเปิดเข้าไปอาราบาเคลียร์ออกมาได้ครับมุลเลอร์แต่งสวยเก็บบอลสวยครับ จังหวะ AI เก็บบอลไม่ยอมให้บอลลงพื้นนะครับเดาะต่อมาทันทีครับ เพสุดท้ายจะเป็นของใครครับตอนนี้คุณน็อตครองบอลอยู่
There will be 1 minute added time.
มาเน่จ่าย ฉลับเอากลายเป็นฝั่งของคุณปอนได้บุกเพสุดท้ายเฉยเลยออกมาทางขวาครับคานเซโลแบ็คหลุดแล้วด้วยนะครับยัดไปข้างในมาสเตลแล้วหมุนมา ไม่ได้ครับเพสุดท้ายก็เจ้ากันไปก่อนครับ1-1ฮะดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลนิดนึงครับ56-44%นะครับครองบอลมากกว่านะครับคุณปอนแล้วก็มีโอกาสยิงมากกว่าด้วยนะครับคุณน็อตเนี่ยมีโอกาสยิงไปครั้งเดียวแต่ก็ได้เป็นประตู 100% เลยนะครับ
Store where
แต่สกอร์เท่ากันครับ
are now available.
2ทีมตอนนี้คุณน็อตใช้เป็นหน้าคู่นะครับ หน้าคู่เหมือนกันอ้าวเปลี่ยนแล้วนะฮะเป็นหน้า3แล้วนะ <laughs> มันสามารถส่องดูได้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนอีกคุณน็อตก็จะกลับมาใช้ เป็น
Substitutions taking place.
หน้า 3นะครับตอนนี้ไม่ใช่ไม้หน้า3นะ <laughs> เลวานถูกถอดออกไปครับนาบี้ลงมาครับไม่รู้ว่าฝั่งไหนนะครับเพราะบาเยิร์นเหมือนกันด้วย มาดูเกมกันต่อในครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้เป็นบอลบุกของคุณน็อตครับปาวาไหลมาโอ้โหจังหวะไม่ดีครับนาบี้หัวทองทองนะครับคันเซโลชิงจังหวะได้ดีครับ ลูมินิเก้ย้อนมา มาติอุสมองไกลๆให้มาทางซ้ายครับมาเนี่ยไหลตามน้ำมาให้กับมาติสเตล fake shot หนึ่งจังหวะโยกไปเส้นหลังวนกลับมาให้มาเน่มาเน่เปิดไปเสาไกลอุปาเมกาโนเคลียร์ออกมาได้ครับบอลไม่ถึงลูมินิเก้แต่ว่าฝั่งของคุณปอนยังแม่จะเก็บบอล2ได้ก็โดนดักไปก่อนแล้วครับต้องระวังจังหวะสวนกลับไม่ได้ครับดักคืนมาได้ครับคุณปอนกะจะเอาประตูขึ้นนำให้ได้เบิร์นมาสวยครับมาที่แตวโยกแล้วยิงลูกนี้ แมนเสาไปหน่อย โอ้ไม่ได้ประตูที่2ครับ จังหวะจับบอล double touch โยกแล้วยิงเนี่ย วิถีบอลได้ลุ้นแล้วนะครับซอมเมอร์นี่ไปไม่ถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านเสาครับ ยังบุกต่อเนื่องอยู่ครับคุณปอนเอาฉลับฉลับฉลับเก็บมาได้ครับคุณน็อตเอาละฮะจะได้สวนบ้างเลยครับได้สวนหมัดนี้เป็นยังไง กะจ่ายยาวๆให้กับลูมินิเก้ไม่ถึงเลยครับ ดักคืนมาได้คืนอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณน็อตตวัดไปมุลเลอร์ออกมาที่นับบี้พลิกหนีมาจ่ายฝากไว้ปาวาเบิ้ลคืนข้างในก่อนครับมาติอุสเบิ้ลอีกทีนึงเบิ้ลจังหวะเดียวไปยังไงมาเน่เบิ้ลโอ้สวยทีเดียวไม่เข้าครับ ใช้บอลชิงในเนียนตามากครับคุณน็อตเพนี้ แม่ชิงมาเปาะแปะเปาะแปะเล่นกันหลายคนมากนะครับทีมเวิร์กสุดๆนะประมาณสัก5-6 คนได้นะครับก่อนที่จะจบโดยลูมินิเก้นะครับแม่ถากเสาไปนิดเดียวเท่านั้นเองถ้าเข้าลูกนี้น่าจะเป็นประตูทีมเวิร์กสวยๆเลยนะครับ โอกาสไม่มี ได้มากนักนะครับแต่ว่าพอมีโอกาสแล้วก็ได้เสียวทีเดียวครับคุณน็อต มีกดหยุดเกมแล้วนะครับจะเปลี่ยนแผนแก้เกมกันไปมานะฮะ ตอนนี้คุณปอนกลับมาใช้เป็น 4-1-4-1 นะครับ แล้วก็ยืนเป็นมาติสเตลนะครับยืนเป็น CF หัวหอกอยู่ คุณน็อตจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูดูดิน่าเป็นหน้าคู่อีกแล้วครับ <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แก้เกมกันไปครับบางทีก็เป็นการสับขาหลอกนะครับ รู้ว่าคู่แข่งจะต้องส่องแน่นอนนะครับเขาส่องได้เราก็ต้องส่องได้นะครับเกมระดับนี้คือใส่รายละเอียดกันสุดๆนะครับบางทีเราไปเล่นเองตามแรงหรือว่าไปเล่นตามอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เล่นๆไปเถอะเนาะแผนเดียวตลอดทั้งเกมขี้เกียจเปลี่ยนเนาะแม้กระทั่งตัวสำรองบางทีเรายังขี้เกียจเปลี่ยนนะแต่ว่าเกมการแข่งระดับนี้เนี่ยคือแล้วมันถึงนัดสำคัญแบบนี้เนี่ยมันต้องใส่รายละเอียดจริงๆนะครับทุกเม็ดทุกหน่วยต้อง ใส่จริงๆนะฮะ
Substitution on the field,
กว่าจะมาถึงรอบนี้ได้นี่คือรายละเอียดทุกอย่างต้องใส่จริงๆนะครับอ่ะมาชมเกมกันต่อ
number 20, Thomas Muller. Coming on to replace him is
ครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่
number 42.
ถ้าเสมอนี่ต่อเวลาพิเศษนะครับ
Substitution. The attendance for this match was 71,649.
90 นาทีต่ออีกครึ่งละ15เป็น120นะครับถ้ายังเสมออีกก็ดวลจุดโทษล้ำไปหรือเปล่าครับเนี่ยแต่บอลไม่ถึงอาจารย์ให้เล่นต่อไปครับ เป็นบอลของคุณน็อตไม่ถึง คุณปอนเอาคืนมาได้ครับ ลูมินิเก้ออกขวาครับคานเซโลวนก่อนหนึ่งรอบรอลูมินิเก้จ่ายตรงนี้ยังมีเดลิกครับขายังยาวจ่ายมาถึงซะด้วยครับถึงเพื่อนด้วยมาที่แตวฝากไว้มาเน่ออกริมเส้นฝั่งซ้ายครับอาราบาเบิร์นไปมาอีกแล้วครับบอลชิงจังหวะเดียวแหมยังดีที่มีเบคเคนบาวครับเหลี่ยมยังดีกว่าเอาบอลกลับคืนมาได้ครับคุณปอน ก็พยายามบุกอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะเอาประตูที่2ขึ้นนำให้ได้แต่ก็ยังไม่ได้เลยครับนับบี้เบิร์นไปโอ้ยบอลชิงสวยครับยิงลูกนี้โอ้โหเสาแรกครับ เล่นงานซัมเมอร์2-1ครับคุณน็อตขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งฮะจากข่าวหายรูมินิเก้ แล้วใช้บอลชิงจังหวะเดียวเล่นงานคุณปอนอีกแล้วครับเบิ้ลมาแต่ช็อตนี้อาจจะเล่นกันไม่กี่คนนะครับ มากัน 2-3 คนนะครับ แล้วเบิ้ลตามน้ำแล้วแหมถ้าเป็นผมอาจจะยิงไปเสานู้นนะครับแต่ว่าคุณน็อตเลือกที่จะยิงเสานี้นะฮะมุมแคบกว่าแต่ก็ยิงได้ประสิทธิภาพครับ2-1ครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะโอกาสน้อยกว่าของบอลน้อยกว่านะครับแต่ว่ามีโอกาสแล้วโอ้โหได้เสียวเลยฮะช็อตที่แล้วก็เสียวไปช็อตนี้ก็ได้เสียวไม่ได้เสียวเลยครับได้ประตูเลยนะฮะเป็นประตูที่สำคัญซะด้วยนะประตูขึ้นนำครับคุณปอนก็ต้องเน้นเลยครับหยุดเกมอีกครั้งหนึ่งฝั่งคุณน็อตก็ต้องเน้นเลยครับต้องแก้เกมกันไปมานะสถานการณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เอาละครับ ผู้นำกับผู้ตามแล้วเวลาก็ ลดลงไปเรื่อยๆนะฮะ เปลี่ยนเกมเปลี่ยนแผนเปลี่ยนนักเตะกันอีกชุดหนึ่งนะครับมา สู้กันอีกเฮือกหนึ่งฮะเฮือกสุดท้ายครับเวลาเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวดูกราฟิกนิดนึงฮะเปลี่ยนตัวกันเยอะครับออกไปตรงโน้นติดอาราบา กราฟิกเปลี่ยนตัวยังไม่หมดไปนะครับผมยังไม่รู้เหลือกี่นาทีอ่ะเหลือประมาณ20นาทีครับยังมีเวลาสำหรับคุณปอในการตีเสมอครับและห่างลูกเดียวซะด้วยได้บุกต่อเนื่องแบบนี้ก็แหมมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ แต่ต้องระวังคุณน็อตด้วยนะครับตัดบอลกลับคืนมาได้แล้วเนี่ยโอกาสดูฮะจังหวะชิงสวยเนี่ย ชิงจังหวะเดียวนี่ยังแม่นเลย ต้องระวังแล้วครับถ้าโดนประตูที่3นี่งานยากเลยนะฮะ ลูกเดียวยังพอลุ้นเลยครับ เอาคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งครับคุณน็อตมูเซล่าเบิ้ลไปข้างหน้า มาทิสเตลวนรอเพื่อนเติมออกมาทางขวาโอ้ยนับบี้ไม่พร้อมครับยังอยู่ไกลอยู่ครับคุณปอนอาบอลขึ้นมาได้ครับช็อตนี้เอายังไงดีมากัน3คนแต่สีดำเพียบเลยครับ นั่นไปเลยยังได้อยู่ยังบุกได้ครับโดนหนุนโดนแน่นไปตลอดเลยครับจ่ายแล้วติดเอาละครับคุณน็อตมาโอ้ยจะออกขวาให้นับบี้นะครับนี่แกเปลี่ยนเป็นเอาไวหรือเปล่าครับออกบอลไกลนับบี้ 2-3 จังหวะแล้ว ยังไม่ได้ครับคุณปอยังบิวอัพอยู่10นาทีสุดท้ายครับเล่นลูกหลังมาดูมินิเก้ออกขวาครับมานับบี้ฝั่งนี้ก็มีนับบี้ไปเส้นหลังวนกลับมาโอ้แบ็คไม่มีแบ็คไม่เติมนับบี้ต้องเล่นเองแล้วนับบี้ไปต่อเส้นหลังแล้วเปิด ไม่ทันนะบอลออกหลังไปเลยเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ โอ้โหตอนนี้ต้องบุก1ขีดกับรับ1ขีดนะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครบุกใครรับนะฮะ เหลือประมาณ 7-8 นาทีครับมีกดหยุดเกมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าบอลยังไม่ตายครับดูฮะแกเบิ้ลจังหวะเดียวตลอดเลยครับคุณน็อตดูฮะเบิ้ลไปเบิ้ลไป บอลชิงจังหวะเดียว จ่ายแล้วติด เอาละครับคุณปอนเอาบอลขึ้นมาได้แล้วครับ วิวอัพเกมเข้าไปนาปี้ยัดโอ้ยมีโทนี่โคสดักอยู่นะครับ โทนี่โคสอะไรพวกนี้เล่นได้หมดนะครับเคยเล่นให้กับบาเยิร์นนี่คือได้หมดเลยนะเป็น full color นะครับเอาบอลไม่ถึงเหมือนกันยังหนุนต่อไม่ได้เลยครับแน่นอยู่สีดำยังแน่นอยู่ครับจะหมดเวลาแล้วไปทางด้านซ้ายบ้างครับมูเซล่าไปเล่นด้านข้างนะครับแล้วจ่ายตรงนี้มาทิเซลไม่พร้อมยังดักได้อยู่ครับโทนี่โครสยัดมาลูมินิแก้ให้มาอะไรครับนาบี้ตั้งป้อมต้มโอ้ยบอลมุดดินครับ แต่ว่ายังติดมือของซัมเมอร์ครับ ยังไม่ได้และ play สุดท้ายตอนนี้ทด2นาทีหมดแล้วด้วยนะครับ play สุดท้ายเป็นของคุณน็อต จบไปเลยครับโอกาสสุดท้ายของแซกนาบี้ครับไม่ได้ คุณน็อตทำสำเร็จนะครับโค่นคุณปอนได้ในรอบรองชนะเลิศนะครับ2-1ของบอลได้น้อยกว่าโอกาสน้อยกว่านะครับแต่ว่าต้องชมจังหวะชิ่งบอลจังหวะเดียวของคุณน็อตวันนี้ทำได้ดีมากๆนะครับส่วนคุณปอนก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเพียงแต่ว่าการแก้เกมแท็กติกนี่คือระดับเซียนจริงๆครับทั้งคู่นะครับแต่ก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะครับคุณปอนก็หยุดอยู่ที่รอบรองชนะเลิศในซีซั่นนี้นะครับผมปล่อยให้คุณน็อตนะไปไล่ล่าแชมป์เพิ่มนะครับเดี๋ยวคุณน็อตรอผู้ชนะสายล่างนะครับระหว่างบาเยิร์นมิวนิกของคุณโฟนนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณบอสนะครับใครจะเข้ามาชิงชนะเลิศกับบาเยิร์นมิวนิกของคุณน็อตติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายหมดเสียงแล้วสวัสดีครับ